สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Safe House Mania เย้ วันนี้อยู่กับผมหมูปิ้งนะครับ ก็วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปพบกับกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็ฮอตฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย นั่นก็คือ Board Game นั่นเอง เอ๊ะแต่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เห็นภาพว่า Board Game เนี่ยมันคืออะไร ให้นึกง่ายๆครับ นึกถึงเกมเศรษฐีฮะคุณผู้ชม แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดมากกว่าเกมเศรษฐีนะครับ จะมีเรื่องราวที่สนุกมากๆ ซึ่งวันนี้พี่เดียวมีคำตอบมาให้เราชมด้วยครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยกับช่วงเล่นอย่างเดียว
เพื่อพัฒนาแล้วก็ไปแก้ไขหรือว่าช่วยดูแลปัญหาของสังคมที่มันเกิดขึ้นตามชุมชนหรือว่าโรงเรียนต่างๆ มันก็คือเป็นการเรียนรู้ทั้งสองทางเนาะทั้งตัวคนผลิตเกมกับคนเล่นเกมเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นอย่างเดียวครับกลับมาพบกับน้องๆอีกแล้วครับวันนี้ครับเราพูดกันถึงเรื่องของ Board Game ครับที่จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งโครงการดีๆครับที่จะทำให้น้องๆกลายเป็นนักพัฒนา Board Game ระดับประเทศได้เลยครับนั่นก็คือนี่ครับออกแบบเกมออกแบบสังคมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์นศนะครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ครับ
เริ่มต้นโครงการก่อนโครงการนี้เกิดขึ้นมายังไงครับ
ก็เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะครับ เกิดขึ้นมาเป็นปีที่สองแล้วนะครับ สร้าง Board Game นะครับเป็นนวัตกรรมเพื่อพัฒนาแล้วก็ไปแก้ไขหรือว่าช่วยดูแลปัญหาของสังคมที่มันเกิดขึ้นตามชุมชนหรือว่าโรงเรียนต่างๆใน
ครับผม
ที่น้องๆอยู่ตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ
โครงการนี้มีการนำน้องๆจากทั่วทั้งประเทศมาเข้าค่ายฝึกอบรมด้วย
เริ่มจากการเขียน proposal เขียนโครงร่างเกี่ยวกับปัญหาที่น้องประสบก่อน ปัญหาที่น้องประสบในแต่ละท้องที่แต่ละชุมชนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ปีนี้มีเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าโรงเรียน ณ ปัจจุบันนี้เหลือจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ ทีมครับที่จะพัฒนาต่อไป จะมีการเข้าค่ายนะครับ มีการลงไปพื้นที่หรือว่าการส่งไปสัมภาษณ์
อืม
หรือว่าการดูแลคอมเมนต์จากทั้งทีมอาจารย์แล้วก็พี่เกมเมอร์ครับ
ครับ ความน่าสนใจของน้องๆแต่ละกลุ่มนั่นก็คือการนำเอาบริบทของพื้นที่ที่ตัวเองอยู่นำมาสร้างเป็นเกมสะท้อนออกมาผ่านตัว Board Game
คนที่ชอบเล่น Board Game เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามันมี
อืม
mechanic หรือว่ากลไกอะไรในตัวเกมเขาเรามาจับกับสภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องๆแต่ละทีมเขาก็จะ
ครับ ครับ
create ออกมาอย่างเช่น ปีที่แล้วเกมที่ได้รางวัลเนาะอย่างเกมเศรษฐีสวนทุเรียน จริงๆอ่ะเขาเป็นลูกของเกษตรกร แล้วเขาเจอปัญหาทุเรียนเนี่ยมันขายราคาได้ตกต่ำนะ
อืม
เขาก็เข้าไปสัมภาษณ์สำรวจเหมือนกับกึ่งๆทำวิจัย แล้วก็เอามาพัฒนากลายมาเป็น Board Game จุดมุ่งหมายของเขาก็คือทำ Board Game นี้เพื่อแก้ไขปัญหานี้
ครับ
โดยคนที่เล่นนะครับคือเกษตรกรในชุมชน อย่างปีนี้ก็จะมีหลายเกมครับที่น้องๆมีกลไกที่น่าสนใจ
ครับ
อย่างเช่นเกมเกี่ยวกับการโกงข้อสอบตอนเป็นเด็กเนาะการแอบแบบเรื่องเกี่ยวกับการโกงข้อสอบเนี่ย
ครับ อืม
มันเกิดขึ้นอยู่ละในทุกโรงเรียนช่วงเวลาของการสอบของเรียนทุกคนอาจจะต้องเจออย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
น้องๆเขาก็มองว่ามันคือปัญหา ดังนั้นการ create เรื่องของเกมตรงเนี้ยน้องก็ต้องศึกษาว่ากลโกงอะที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนเขาอะหรือว่ารูปแบบทั่วไปของกลโกงมันเกิดอะไรก่อนเขาอาจจะเคยเป็นคนหนึ่งที่โกงมาก่อนดังนั้นเขาจะมีเทคนิควิธีการยังไง
อ๋อ ครับ อืม
เนี่ยน้องต้องไปหาคำตอบตรงนี้มา เมื่อน้องหามาแล้วแล้วไอ้การแก้เรื่องการโกงเนี่ยมันต้องทำยังไง
น้องๆผู้ผลิตจะได้อะไรจากเกมแล้วคนมาเล่นจะได้อะไรจากเกมบ้างครับ
เขาจะเริ่มจากการตั้งแต่สำรวจสภาพปัญหา ปัญหาที่เขาอยากจะพัฒนามันคืออะไร ที่จะเป็นตัวเกมเขาเมื่อเขาเรียนรู้ที่จะเข้าใจโจทย์ตรงนี้ผ่านการ
อืม ครับ
research ข้อมูล น้องอาจจะต้องมีประสบการณ์จากการเล่นเกมที่หลากหลายมากๆดังนั้นกระบวนการตรงนี้จะมีพี่เกมเมอร์ครับมาเป็นตัวช่วย
อ่า
เอ๊ะจะทำยังไงให้กลไกเกมของน้องเนี่ยมันสนุก หรือแม้กระทั่งทีมเวิร์ก
ครับ
ตรงนี้ถ้าน้องไม่มีความร่วมมือหรือว่าสมานสามัคคีกันในภายในกลุ่มอะ
อืม
งานมันไม่สามารถที่จะออกมาได้ ส่วนผู้เล่นนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็น Board Game เพื่อการเรียนรู้เนาะ การเรียนรู้ของคนอ่ะมันเกิดขึ้นได้หลากหลายมาก แต่บอร์ดเกมเพื่อการเรียนรู้มันเป็นทางเลือกหนึ่งหรือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้การเรียนรู้ในคนอ่ะมันเกิดขึ้น
ครับ
มันก็คือเป็นการเรียนรู้ทั้งสองทางเนาะ
ครับผม
ทั้งตัวคนผลิตเกมกับคนเล่นเกมเอง
กว่าจะเป็นบอร์ดเกมสักหนึ่งเกมปกติแล้วเนี่ยที่ผมเคยเล่นมาไอเราก็ไม่ได้เข้าถึงบอร์ดเกมมากนะครับก็เคยเล่นสมัยเด็กๆเล่นกับเพื่อนๆนะครับเกมเศรษฐีแบบนี้ก็ถือเป็นบอร์ดเกมไหมครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับถูกต้องบันไดงูแบบนี้ครับ
อ่าเกมพวกนั้นอ่ะยังเป็นที่นิยมในสมัยนี้อยู่หรือเปล่า
ครับ อย่างที่นิยมมากๆเลยเนาะ อย่างที่ทุกคนเคยเล่นในมือถือเนี่ยอย่างเช่น
ครับ
Werewolf
ครับ
อ่า ที่เป็นหมาป่าเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วมันคือบอร์ดเกมมาก่อนแล้วมันถูกพัฒนาเพื่อให้ทันยุคสมัยมากขึ้นกลายมาเป็นแบบเกมที่มันเป็นออนไลน์แล้วก็เล่นกัน
อ๋อ ครับจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้จำเป็นที่จะต้องหาผู้ชนะหนึ่งเดียวแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับทุกกลุ่มเนี่ยเหมือนกับมารวมกันเป็นหนึ่งในห้องเรียนห้องเดียวมาเรียนรู้ไปด้วยกันทำไปด้วยกัน
ใช่ ถูกต้องเป็นช่วงต้นปีหน้าเลยครับต้นปี
ครับผม
หกสี่ ครับ
อืม
แต่ระหว่างนี้เนาะอยากจะชวนชวนทุกท่านนะครับ หรือว่าน้องๆที่รับชมอยู่ให้มาร่วมงานครับ เราจะจัดงาน
อืม
Game and Learning ครับ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ที่สยามสแควร์วันชั้น เจ็ด เค แบงก์ สยามพิฆเนศ
มันนั้นจะเจอกับอะไรได้เล่นอะไรทำอะไรบ้างครับอืม
ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนั้นเนี่ยจะได้มีโอกาสครับทดลองเล่นเกมของบรรดาเกมเมอร์ดังๆของเมืองไทยด้วย ถือว่ามาช่วยน้องๆที่เขากำลังพัฒนาเกมเนี่ยในการอาจจะคอมเมนต์หรือว่าร่วมเล่นเราจะได้เห็นครับว่าปีนี้ทั้ง
อืม
สิบสี่ ทีมของเราเนาะมีพัฒนาการอย่างไร แล้วก็น้องๆที่เขาออกแบบเกมมาแล้วเนี่ยปีนี้มีความน่าสนใจหลากหลายเกม
ครับ น่าติดตามครับแล้วก็น่าไปสัมผัสดูว่าวันนี้มีบอร์ดเกมที่มีสาระแล้วก็พัฒนาสังคมพัฒนาความคิดพัฒนาศักยภาพ
เรามีเพจ Facebook นะครับชื่อว่าออกแบบเกมออกแบบสังคมนะครับน้องๆสามารถเข้าไปดูหรือว่าให้กำลังใจบางทีโรงเรียนของน้องนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่กำลังแข่งขันกันอยู่ทั้ง
อืม อืม
สิบสี่ ทีมก็ได้ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์โน้ตมากๆนะครับมาให้ความรู้แล้วก็มาเชิญชวนน้องๆครับให้ไปเรียนรู้กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เดียวมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนะฮะรู้สึกน่าสนใจมากๆตัวหมูนี่ก็สนใจในเรื่องของ Board Game แล้วละฮะแต่ว่า Safe House Mania ทั้งทีไม่ธรรมดาครับเราไปดูคลิปของ Board Game กันไปแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับกูรูทางด้าน Board Game กันบ้างดีกว่าซึ่งพี่ท่านนี้นะฮะเขาเป็นทั้งยูทูบเบอร์เป็นทั้งคนที่ เล่นใน Board Game เนี่ยในวงการนี้เรียกได้ว่าคร่ำหวอดมากๆเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายเลยนั่นก็คือพี่วัดครับซึ่งตอนนี้พี่วัดรออยู่แล้วเดี๋ยวโทรหาเขากันเลยฮะ พี่วัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหพี่วัดเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมฮะ
สบายดีครับแต่ช่วงนี้ก็ก็ยังยังไม่ปกติเท่าไหร่เนาะก็ยังมีแบบมีแบบบ้างบ้างนิดหน่อย
อ่า ครับผมพี่วัดครับวันนี้หมูสนใจในเรื่องของ
ครับผม
Board Game ก็เลยนึกถึงพี่วัดเลย
ครับ มาถูกคนครับ
<laughs> เรียกได้ว่าพี่วัด
อยากป้ายยาอยู่แล้วอยากป้ายยาอยู่แล้ว
<laughs> ผมว่าผมโดนป้ายยาแน่ๆครับแล้วอยากจะถามพี่วัดว่า
ครับผม
เราเริ่มรู้จัก Board Game มาได้ยังไงฮะเริ่มแรกทำไมถึงสนใจในเรื่องของ Board Game ครับพี่วัด
คือมันเริ่มจากคือพี่ไม่ได้แบบรู้จักมันมานานมากแบบที่หลายคนเข้าใจนะจริงๆอ่ะพี่เพิ่งรู้จักมัน
ครับ
ไม่เกินแบบเอาเอาปีกลมๆคือไม่เกินสิบปีเลยคือพี่แค่แบบ
อ่า
มันมีช่วงหนึ่งที่พี่ทำงานแล้วพี่รู้สึกว่ามันในระหว่างวันอ่ะมันมีช่วงเวลาว่างอะไรเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนแบบเอาเอา
ครับ
Board Game มามาเล่นระหว่างรออะไรเงี้ย
ครับ
พี่ก็ตอนแรกเรามองมันว่าเออเล่นอะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ยมัน
ครับพี่
มันดูเด็กๆมันดูแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็แค่มองเขาเล่นกันแล้วปรากฏว่าตอนที่เราดูเขาเล่นกันอ่ะ
ครับ
บรรยากาศมันดีมากเลย
อืม
นึกออกไหมคือแบบปกติเราจะนั่งเปื่อยๆเล่นมือถือต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมแต่พอเนี้ยมันเป็นกิจกรรมที่แบบเฮ้ยทุกคนมานั่งล้อมวงเล่นกันอ่ะ
ครับ ครับพี่ ครับ
เราก็ดูแล้วมันทุกคนแบบ happy มากเขาเลย
อ่า
หลังจากนั้นพอเราเห็นคนอื่น happy บ้างเราก็เลยรู้สึกว่าอ้าวงั้นเราลงไปเล่นด้วยดีกว่า
ครับ อืม
หลังจากนั้นก็คือเออนี่แหละกิจกรรมที่เราตามหากิจกรรมที่แบบ เออมันได้ได้แชร์ความรู้สึกร่วมกันแล้วก็ได้ได้ทำอะไรร่วมกันได้เห็นหน้ากันแบบนี้อะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นก็คือติดเลย
ครับครับ
อ่า
แล้วก็เปิดอีเวนต์
อีเวนต์ อีเวนต์นี้บอกว่าสุ่มหยิบการ์ดอะไรบนมือผู้เล่นด้านขวาครับ
อ้าวยอดเยี่ยมไปเลย
อ่าฟ้าบเขาให้
ที่พี่บอกว่าจริงๆแล้วคือเข้ามาเลยวงการ Board Game เนี่ย
อืม
เราคิดว่าเสน่ห์ของมันนี่มันอยู่ตรงไหนครับพี่
อันเนี้ยพี่ไม่ได้มองแค่ว่ามันเป็นการเล่นหรืออะไรที่เล่นแค่ความบันเทิงแล้วพี่มอง
เป้าหมายนะครับ
ครับ
แค่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่
ก็คือปั่นให้รัฐบาลใดๆ
มันทำให้คนน่ะมาอยู่ร่วมกัน
ไปยังคุก
ใช้เวลาร่วมกันเห็น
อืม
แล้วจะเกิดฉากจบ
หน้ากันพูดคุยกันอาจจะ อาจจะเป็นแค่เครื่องมือในการที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันก็ได้
ครับ
นึกออกไหมคือไม่ต้องการแพ้ผลแพ้ชนะก็ได้แต่ว่าเนี่ยแหละไอ้สิ่งนี้แหละมันทำให้คนเราอยู่ด้วยกันมองหน้ากันคุยกันเห็นหน้าเห็นตาเออมันเลยเป็นมันก็เลยเป็นเสน่ห์ที่พี่คิดว่ามันหายากกับ
อืมอืม ครับพี่ เออ ครับ อืม
กับกิจกรรมอื่น
ผมว่ามันจริงนะเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดจริงก็คือเรา เราพูดกันน้อยลงนะพี่เนาะแบบ
อืมอืมอืม
เราไม่ได้รวมกลุ่มกันแล้วแบบว่าสนทนากันมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะมีโทรศัพท์มีโซเชียลกันหมดอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
เออหมูว่ากิจกรรม
ใช่
Board Game นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ดีเลยนะฮะที่ทำให้ให้คนมาร่วมกันมาพูดคุยกันพี่คิดว่า
อืม
Board Game เนี่ยให้อะไรกับพี่บ้างและคิดว่าคนที่เล่น Board Game เนี่ยจะได้อะไรบ้างครับนอกจากการที่เราได้มาอยู่รวมกันแล้วเนี่ย
เออจริงๆตอนแรกพี่ไม่ได้คิดว่าจะ ได้อะไรจากมันนะ
ครับ
พูดตรงๆนะคือพี่เล่นเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันรู้สึกดีที่เราได้เล่นอะไรเงี้ยแต่พอเราพอพี่เห็นว่าเอ้ยกิจกรรมนี้มันดี
อ่าอ่าอ่า ครับพี่
พี่ก็แค่คิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้กิจกรรมดีๆแบบเนี้ยมันถูกส่งต่อไปให้คนอื่นๆ
อืม
เขาได้เห็นกิจกรรมนี้บ้าง
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยเราเลยอยากทำรายการ สักรายการหนึ่งที่มันจะส่งความรู้สึกแบบเนี้ยให้คนที่เขายังไม่เคยเห็นนะได้เห็น
ครับ ครับพี่
พบกับพวกเรา Board Game ได้
วันนี้เกมที่เราจะเล่นก็คือเกมที่ชื่อว่า
Last Hand Standing
แต่เกมนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมที่ดีไซเนอร์เป็นคนไทยนะครับ
ครับ อ่า
เออเราก็เราก็มี เราก็มีช่องทางที่เราจะนำเสนอสิ่งนี้
ครับ
และในขณะเดียวกันทุกคนก็รู้จัก Board Game มากขึ้นเราซึ่งเราก็
อืม
happy อันนี้คืออันนี้คือข้อแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้จากมัน
ครับ อืม
เราเล่นมันแล้วมันก็มันก็ให้ความรู้สึกแบบนี้กลับมาแล้วเราก็รู้สึกว่าว่าดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นอาชีพหรือว่าเลี้ยงตัวเองได้บ้างไหมพี่ตรงนี้เราสามารถทำอาชีพเป็นอาชีพได้ไหมครับ Board Game
ได้อาชีพจาก Board Game เยอะนะ
เหรอฮะ
ใช่เพราะว่า
ครับผม
เพราะว่าพอพอหลายๆคนได้ลองเล่นใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
คนต่างชาติเขาออกแบบเกมมาได้ให้เราเล่นได้
อืม อืม
ทำไมคนไทยดีไซเนอร์ไทยหรือว่าคนที่คนไทยเก่งๆเยอะถูกไหม
ครับ
เขาก็พยายามออกแบบ Board Game เองเพื่อที่จะแบบอ้าวงั้นเราสั่งซื้อจากเมืองนอกเข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำเกมของเราไปขายเมืองนอกบ้างอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
มีศิลปินนักวาดภาพเก่งๆก็มีเยอะ
ครับอืม
อ่าหรือว่าคนที่คิด mechanic เก่งๆก็จะแบบรวมตัวกันเพื่อทำ
ครับ
Board Game อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็มีเยอะคาเฟ่ Board Game
ครับ
ก็ก็เออให้คนเข้ามาเล่นเกมแล้วก็คิดค่าชั่วโมงเขาก็ได้เงิน
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือมีมีหลายมีหลายอย่างมากเลยที่ Board Game มันทำให้คนเราเอ่อหลายๆคนแบบมีหาหารายได้จากมันหรือว่าทำให้มันเป็นอาชีพได้อะไรเงี้ยเริ่ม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 อยู่ในช่วงขั้นขั้นต้นของของอาชีพแล้วครับครับผม
อืม ครับ อืมแต่ในอนาคตน่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้แน่นอนเลยเนาะ
ใช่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 น่าจะเยอะขึ้น
แล้วถ้าอยากให้อ่าพี่วัดแนะนำนะครับ Board Game สักห้า Board Game สำหรับคนที่ที่เพิ่งเริ่มเล่นอย่างผมเนี่ย
อ่าหมูใช่ไหม
พี่วัดอยากจะแนะนำอะไรบ้าง
โอเค ถ้าเพิ่งเริ่มเนี่ยพี่ก็จะแนะนำเกมที่มันไม่ยากมากเนาะเราก็ต้องค่อยๆป้ายยาจากขั้นต้นก่อน
ครับ
<laughs> จากง่ายๆก่อน อันนี้ครับชื่อเกม Detective Club เห็นไหม
โอ้แค่กล่องก็น่าสนใจแล้วอะ
อ่านี่เป็น เป็นเป็นกล่องแบบกล่องเหล็กหน่อยเป็นกล่องเหล็กหน่อยอ่าอย่างเงี้ยก็จะ
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ดูแบบน่าเล่นน่าเล่น
ใช่ก็จะเป็นเกมแบบประมาณแบบนักสืบใครชอบแบบสืบสวนสอบสวนที่แบบน่ารักน่ารักไม่ได้ไม่ได้
ครับ
hardcore แบบมีเลือดสาดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เล่นเป็นเกมแนวครอบครัวเคยได้ยินเกม
ครับ อ่า
Overcooked ไหม ที่เป็นเกมอาแข่งทำอาหารในพวกคอนโซลใน
Overcooked
Nintendo Switch อันเนี้ยมันมาในรูปแบบ Board Game
อ๋อมาทำเป็นบอร์ดเกมได้ด้วยเหรอฮะ
อ่า ใช่มันก็คืออันเนี้ยคือเราเราจะร่วมมือกัน
โหเจ๋งมากอ่ะ ครับ
ช่วยกันทำอาหารเพื่อเลี้ยงแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเราอะไป
อ่าอ่าอ่า
ไปเซ้งร้านอาหารมาร้านหนึ่ง
ครับพี่
ร่วมกันทำอาหารให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ๋อ
วันนี้กล่องใหญ่มาก
ครับ
อันนี้อาจจะแพงหน่อยแต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายแบบชอบซอมบี้
โอ้
อ่าจะต้องชอบเพราะมันเป็นเกมแบบว่าหนีซอมบี้ฆ่าซอมบี้ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยอ่า
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจครับอันนี้น่าสนใจผมชอบ
อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่อ่า อันนี้ Zombicide ชื่อ Zombicide เออเป็นแบบแนวแบบเป็นแบบซอมบี้ยุคกลางเป็นแบบ
แนวแฟนตาซี ซอมบี้ไซ อ่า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 
อ่าจะเป็นแบบย้อนย้อนไปในช่วงแบบโอ้โหสมัยที่แบบ
ครับ
ซอมเหมือนเหมือนคล้ายๆ Kingdom อ่ะ
อ่าอ่าอารมณ์
ก็จะที่ยุคยุคเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยแต่อาจจะเก่ากว่านั้นอะไรเงี้ยก็จะ
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นอ่าอ่าครับพี่ อ๋อ
ใครที่ชอบมันจะมีตัว miniature ที่เป็นตัวการ์ตูนหลายๆตัวเวลาซอมบี้เดินมันจะเดินว้าว้า
ครับ อืม
เออมันก็จะได้ feel หน่อยมันจะมี
อ่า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 
feel หน่อยอันนี้ก็จะมีแบบมีตัวการ์ตูนให้เล่นมีตัวฮีโร่ของเราที่เดินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้
อ่าอ่าอ่า
สามก๊กจ้าอันนี้คือเกมแรก้เลย
โอ
อันนี้เป็นเกม
มาสามก๊กเลยเหรอฮะ
เกมแรกเลยที่พี่รู้สึกว่าพี่เล่นแล้วพี่ชอบก็คือเกมนี้แหละ
War of the Three Kingdoms หรือชื่อภาษาไทยนั่นก็คือ ยุทธพิชัยสามก๊กครับ
อาวุธทีเดียวสามกระบอกปับปับปับ
เฮ้ย
โอ้ยติดมาเต็กเรา
มีม้าด้วยเหรอ
เต็กเรา
ไอ้มาที่หนี
มีม้ามีขวานมีค่าย
กบฏชัด
พูดอย่างนี้เลย ระยะเอาไว้เข้าถึงหรือเปล่านะ
ลบหนึ่งแล้วค่ะ
แต่ผมมีบวกหนึ่ง
กษัตริย์ต้องหาว่าไอ้ในวงเนี้ยใครเป็นภักดีกับเราใครทรยศเราใครเป็นกบฏอะไรเงี้ยมันก็จะ feel แบบเฮ้ยมีการรับมีการ
อืม อืม ครับ อ่า
โกหกกันมีอะไรเงี้ยมันก็จะความรู้สึกมันก็จะแบบเออ
เออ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 เอาเลย
นั่นแหละมันแล้วก็เออเออบันเทิง
ครับ อ่า
จากเป็นเพื่อนกันก็จะไม่เป็นเพื่อนกันก็เพราะเกมนี้แหละอะไรเงี้ย
<laughs> ก็จะมีกลลวงต่างๆนานากันไป
สุดท้ายครับสีเหลืองครับอันนี้เย
อ๋อลอตโต้
้ อันนี้ชื่อเกมลอตโต้อันนี้เป็นเกมที่พวกพี่ทำกันเอง
อ๋อเหรอฮะ
ก็จะได้แบบว่าตอบตอบคำถามน้องหมูน้องหมูใช่ว่าเฮ้ยมันมีคนที่สามารถทำทำเป็นอาชีพได้
เป็นเกมแบบสัญชาติไทยใช่ไหมครับอันนี้ โอ้ยดีจังเลย ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเกมแบบ
อ๋อ
ล้อกับลอตเตอรี่ของประเทศไทยนี่แหละ
อ่า
อ่า
น่าสนใจทุกเกมเลยครับพี่วัด
เออ
โดนผมโดนป้ายเต็มๆเลย <laughs> ตอนนี้
เย้
ขอบคุณพี่วัดมากๆที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับ
ับ เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาของช่วงก็มาดีครับแล้วนะฮะซึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับน้องแดนไทยสุขกำเนิดซึ่งเป็นนักออกแบบบอร์ดเกมอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นโอ้โหอายุน้อยกว่าผมอีกแต่ว่าความสามารถเกินผมไปแล้วนะฮะตอนนี้โอเคเดี๋ยวพบกับน้องกันเลยดีกว่ากับช่วงก็มาดีครับ
สวัสดีครับ ผมแดนไทยสุขกำเนิดครับ เป็นเจ้าของบริษัท Deschooling Game ครับ Deschooling Game ก็ตอนตอนแรกเราก็เป็นกลุ่มที่เราสนใจเรื่องการศึกษา แล้วก็สนใจเรื่องการเรียนรู้ผ่านเกมด้วย แล้วก็เลยทำเกมเพื่อการศึกษาขึ้นมาครับ จนตอนนี้เนี่ยตอนมันก็ไม่ใช่แค่กลุ่มแล้วก็เป็นเหมือนบริษัทที่เราพยายามสื่อสารเรื่องการออกแบบเกมเพื่อการเรียนรู้นะครับ ต่อไปให้กับคนอื่นเรื่อยๆครับ ได้ครับมาครับ โอเคครับไปเลยนะครับ ตึงตึง
สวัสดีครับ ผมชัยยุทธบุตรชัยครับ ผมก็เป็นหนึ่งในทีมงานของ Deschooling Game ครับ
อ่ะสวัสดีครับผมรัชนนท์มริสมบัติครับชื่อเล่นชื่อหมูเป็นหนึ่งในทีมงานของ Deschooling แล้วก็ ทำดีไซน์เป็นดีไซเนอร์ให้กับเกม Lab Thailand ด้วยครับ
ผมเนี่ยเออเป็นเป็นคนแรก ๆ ที่มาอยู่ในกลุ่มของ Deschooling Game นั่นแหละ คือตอนนั้นก็ผมก็เล่นผมก็เล่นบอร์ดเกมมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็คุณพ่อเขาก็สนใจเรื่องการศึกษา ตอนนั้นคุณพ่อเขาก็ไปเจอกับกลุ่มที่สนใจเรื่องการศึกษา แล้วก็สนใจเรื่องเกมเหมือนกัน ก็เลยรวมตัวเป็นกลุ่มนั้นขึ้นมา แล้วก็คุณพ่อก็ชวนผมเข้าไปในกลุ่มนั้นครับ จากหลังจากนั้นเนาะ แล้วก็เราก็เลยเริ่มออกแบบเกมเพื่อการศึกษากันจากตอนนั้นมา แล้วก็เราก็จัดอบรมเวิร์กช็อปสอนสอนคุณครูสอนนักเรียนสอนอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับ ให้สามารถออกแบบเกมที่มันเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเนื้อหาเรื่องราวของในการศึกษาได้ครับ คือการออกแบบเกมเนี่ยครับมันเอาจริงๆมันมีหลายหลายวิธีการมากเลยเนาะแต่ละคนก็มีวิธีต่างกัน วิธีนี้มันเป็นวิธีการออกแบบสำหรับอะไรก็ตามแต่แหละ มันเรียกว่า Design Thinking Process Design Thinking Process มันจะมีประมาณ สี่ถึงหก ขั้น แต่เดี๋ยวเราเราเล่า สี่ ขั้นแล้วกัน ขั้นแรกเนี่ยที่เราจะพูดถึงก็คือขั้นที่เรียกว่า Discover Discover คือการค้นหาเนื้อหาที่เราจะต้องการจะสื่อสารเนาะในเกมที่เราออกแบบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมเพื่อการเรียนรู้เนาะดังนั้นเนื้อหาเหล่านี้ก็คือเนื้อหาว่าเราจะสื่อสารอะไรให้คนเล่น เช่น เราจะสื่อสารเรื่องเอ่อบูลลี่เรื่องการบูลลี่ เราจะสื่อสารเรื่องอุปสงค์อุปทาน เราจะสื่อสารเรื่อง
แคลคูลัส
แคลคูลัสอะไรเงี้ย เราสื่อสารเรื่องสมการ เราจะสื่อสารเรื่อง ecology อะไรเงี้ยครับ เราต้องระบุให้ได้ว่าเนื้อหาที่เราจะสื่อสารเนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วก็เราก็ต้องเขียนเพื่อหรือว่าเราก็ต้องเข้าใจความรู้ตรงนี้มาก่อนครับ นี่คือขั้นแรก discover ขั้นที่ สอง เรียกว่า ideate ก็คือมาจาก สองคำก็คือคำว่า idea บวกกับคำว่า create ก็คือเราก็ต้องคิดไอเดียเยอะ เพื่อเราจะได้เอาเนื้อหาที่เรามาเราเรียนเราเรียนรู้มาตอนแรกเนี่ยเราเรามาดูว่าเนื้อหาตรงนี้มันจะควรจะใส่กับกติกาไหนดี เช่น มันควรจะเป็นจั่วการ์ดไหมมันควรจะเป็นการลงการ์ดไหมควรจะเป็นการ draft การ์ดหรืออะไรต่างๆนานาครับ
คำถามครับทำไมต้องออกไอเดียเยอะๆครับ
อันเนี้ยมันจะมาต่อสู่ขั้นที่ สาม ก็คือขั้นที่เรียกว่า prototype ก็คือเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาไอเดียไหนเนี่ยมาทดลองเล่นดูเพื่อเพื่อเราจะได้ดูว่ามัน work ไม่ work ยังไง prototype เสร็จปุ๊บเราก็จะมาสู่ขั้นสุดท้ายครับก็คือขั้นที่เราเราเรียกว่า test ก็คือการทดลองเกมกัน ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะลองกันในวันนี้นะครับก็พอเรา test กันเราก็จะได้รู้ว่าเกมที่เราออกแบบไปเนี่ยมัน work ไม่ work ตรงไหน แล้วถ้ามันไม่ work เนี่ยเราจะมี feedback ยังไงอะไรเงี้ยครับหรือว่า work เราชอบตรงไหนอะไรเงี้ยครับไอ้สี่ขั้นเนี่ยเราก็จะวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเกมของเราเนี่ยมันสามารถสื่อสารเนื้อหาที่เราต้องการตอนแรกได้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่มาจากโครงการที่เราบอกนะก็คือโครงการเล่นเรียนรู้ไร้พรมแดนนะครับซึ่งก็เป็นเกมที่ยังอยู่ในขั้นตอนของ prototype เป็นอยู่ครับก็เป็นเกมที่น้องๆที่เขาประกวดมาประกวดนะครับก็ออกแบบมาแล้วก็เป็นโค้ชเนาะผมกับพี่หมูก็เป็นโค้ชแล้วก็มาเราก็จะมาลอง test กันว่าเกมของน้องๆเขาเป็นยังไงบ้างเราจะได้ให้คำให้คำแนะนำได้ถูกใช่
challenge ได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เล่นเล่นไปก่อนเล่นจบแล้วค่อยมาดู
เอาค่อยมาเช็คกันทีนึงอ๋อค่อยมาตรวจ
ใช่ อันนี้แยก
เพราะว่าเราเล่นโจทย์เดียวอยู่แล้ว
ใช่
โอเคอ่ะแดนต่อ เออกดผิดเลย
จริงผมมองว่าการ์ดอะอันนี้ไซส์เล็กไป
ถ้
ถ้าเกิดสำหรับ target ทั่วไปนะเพราะว่าถ้าเขาจะรวมตั้งแต่เด็ก ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอะถ้าเกิดว่าอ่ะผมไม่ไม่ซีเรียสเรื่องงบไปนะทำการ์ดเท่าลิขสิทธิ์จะดีมากเลยคือตอนเนี้ยความ impression กับเกมอะ มันมีแค่ตัวหนังสือกับ art ด้วย
ครับ
เออเรามองว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้มันดึงดูดอะทำการ์ดใหญ่ไปเลย
ใช่เห็นด้วย
เห็นเห็นภาพก็เดาได้แล้วตบได้
การที่มันมี community เนี่ยมันก็ทำให้คุณครูหรืออาจารย์เนี่ยสามารถเข้าถึง Board Game ที่มันสามารถสื่อสารเรื่องราวของเขาได้ตรงมากขึ้นเนื้อหาของเขาได้ตรงมากขึ้นทำให้ห้องเรียนมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็เกิดเกิดการเรียนรู้ได้ดีมากขึ้นนะครับซึ่งมันไม่ใช่แค่ว่า คุณครูจะเข้าถึงเกมได้มากขึ้นด้วยเนาะมันหมายถึงว่าคุณครูจะเข้าใจเกมต่างๆแล้วก็สามารถประยุกต์ของเกมของตัวเองเนี่ยหรือว่าเกมที่ที่มีอยู่แล้วอะไปใช้กับเรื่องราวของเขาได้ได้ดีมากขึ้นด้วยครับหรือในอีกมุมหนึ่งก็คือมันก็ดึงนักออกแบบเกมที่อยากจะสื่อสารเรื่องการเรียนรู้เนี่ยแหละเข้าเข้ามาถึงผู้ใช้ก็คือคุณครูเนี่ยได้ได้ง่ายมากขึ้นไอ้วงการเหล่านี้มันก็จะทำให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันสามารถทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้นครับ
โอ้โห วันนี้เราได้รู้จักบอร์ดเกมกันแบบแน่น ๆ เลยนะฮะ รู้จักหลายเกมมาก อยากให้คุณผู้ชมได้มาลองเล่นกันนะฮะ เป็นกิจกรรมยามว่างที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยจริง ๆ ครับ เอาละฮะ วันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาพบกับ Safe House Mania นะครับ ทุกวันศุกร์ทางช่อง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วฮะ สวัสดีครับ ไปซื้อบอร์ดเกมก่อนนะฮะ <laughs> ไปแล้วครับ